โห
วิถึงตัว
ใกล้ชิดมากๆนะคะ ถึงเนื้อถึงตัวนี่มีที่ Cat Expo เท่านั้นเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
จริง ปีหน้ามีอีกต้องมาอย่างนี้นะคะ เตรียมของมาให้ได้ศิลปินก็จะกระโดดจากเวที
ใช่ใช่
ลงไปได้ถึงอะไรนะคะ กระโดดไม่ได้ค่ะกลัวความสูง <laughs> เจอกันข้างล่างนะ
พี่นาคะขอบคุณนะคะ แล้วขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนอีกด้วยนะคะ
ขอบคุณโพลีแคทมากนะคะ ชอบ MV จังเลยอะ ซิง
ซิงค่ะซิง
bye bye ค่ะ <laughs> อ่ะแนะนำตัวก่อนขึ้นเวทีครั้งแรกหรือเปล่าวันนี้
ในฐานะดีเจและเป็นผู้ประจำการเวทีนี้
เมื่อกี้เราขึ้นกันมาแล้วนี่
แต่ว่า
เมื่อกี้มีใครได้ดูวง Cat Radio หรือเปล่าคะ
ไหนเธอร้องดิที่ร้องเมื่อกี้
อะไร
จำไม่ได้แล้ว
ยามนี้
ยามนี้เราจึง
เราจะมาร้องเพลงเพื่อบอกบรรเลงเสียงเพลงจากใจ
ร้องเพลง บรรเลงเสียงเพลงจากใจ มีคุณเป็นนักร้องนะคะ คุณ
เพลงนี้ไม่ได้ซ้อม
ไม่เพิ่งฟังเมื่อเช้า
ใช่ค่ะ เป็น กำหนดการที่ไม่ได้นัดหมายเท่าไหร่นะคะว่ายังไงแต่เรา
แต่ก็แต่ดูบรรยากาศคนฟังน่ารักดีเนาะอบอุ่นไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้
ไม่สัตว์ป่า
ไม่แน่ใจว่ามารอดู
ใช่
Polycat หรือเปล่าเลยแบบ
ก็เลยมาจับจองพื้นที่
ไหนๆมาเห็น Cat Radio พอดีอ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แนะนำตัวค่ะ จูนจูนค่ะ
วีวีค่ะ รู้สึกเหมือน
ทำไมเธอมีสามไมค์
ก็ของเมื่อกี้ไง
ฝากเก็บได้ไหม
ฝากเก็บได้ไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะอ่ะ
อ่ะพวกเราจัดช่วงคนขอแมวนะคะ วันจันทร์3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ
ถึงเที่ยงคืน วันนี้เราก็เลยมา
มาอะไรคะ
ทำหน้าที่เป็นพิธีกรของเวทีนี้จนถึง วงสุดท้ายเลย
ใช
ไหนมาพูดถึงซีวงต่อไปวงอะไร
่ วงต่อไป อุ้ย
พิเศษยังไงโห
รู้สึกว่ามีพิเศษยังไงเธออยากเจอ
พิเศษยังไง คือฉันไปเซลฟี่ฉันเซลฟี่มาแล้ว
เธออยากเจอใช่ไหม อะไรนะ
ฉันเซลฟี่มาแล้ว
เซลฟี่มาแล้วคืออะไร อ๋อ กับศิลปินวงนี้เหรอคะ
ใช่
แต่ว่าเรามีแขกพิเศษอีกแล้วถ้าดูจาก
มีแขกพิเศษเหรอ
line up น่าจะรู้อยู่แล้วไง
ใช่ใช่
คน นั้นเขาดูชอบเธอมากเลย เขาน่าจะรอเจอเธอตั้งแต่ ปีที่แล้วละ เขามาจากญี่ปุ่น
วันนี้ฉันใส่กางเกง
โอเค
ฉันปลอดภัยเดาได้ไหมว่าใคร
<laughs> เธอเตรียมความพร้อมไปเรียบร้อยแล้ว รู้ไหมคะว่าวงต่อไปวงอะไร ซึ่งอะไร mr.z
mr.z feat กับ
นี
Triumph Kingdom
่ รู้สึกว่าดีใจมากตอนที่พี่เขาจัดคิวให้เรารู้ว่าจะได้พูดเปิด
เพราะว่าเราได้ดู
<laughs> เป็นติ่งโดโจซิตี้นะคะ แล้วก็ดีใจจังเลยได้แบบเจอ
เต้นได้ไหมเต้นได้ไหมฉันเต้นได้ด้วย
ทำไมจะเต้นไม่ได้ โอ้ยแต่เธอน่าจะปึ้กกว่าเพลงไหน
หนึ่งสองสาม ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อย เพราะฉันทำมันตก
<laughs> ไม่ต้องเขินขนาดนั้น
spoil
อ่ะเดี๋ยวรอดูของจริงที่เขาเต้นถูก step จริงๆอีกไม่นานค่ะ
แล้ว
spoil อ่ะ
คืออย่างหนึ่งที่เรารู้เนี่ย
ว่า
Triumph Kingdom เนี่ยเขาเป็นขวัญใจของ หนุ่มๆวัยประมาณ
คิดดีๆว่าจะพูดไหม
ไม่พูดกันอะแต่คือมือกลอง
ขวัญใจชาว Cat Radio ทุกคนแหละ
ของ Cat Radio ทุกคนแต่ว่าอย่างมือกลองฉันอายุประมาณ 28 แล้วมือกลองฉันคลั่งมาก
อ่าฮะ ฉันก็คลั่งมากฉันอายุ22 ฉันก็คลั่งมาก
เธอเป็นเด็กแก่ไง เธอฟัง
เด็กแก่คืออะไรคะพูดจบแล้วใช่ไหม
เธอ ฮะ
เด็กแก่เฉยๆใช่ไหมคะโอเคโอเคโอเค
เด็กแก่เฉย คือเธอมีพี่ไงแล้วเธอก็ฟังตามพี่ไง
ก็เลยมีรสนิยมฟังเพลงแบบยุคนั้น
ใช่อย่างฉันไม่ทันบางครั้งบางเพลงอะไรเงี้ยค่อยมาตามฟังทีหลังตอนโต
อือหืออือหือ อือหือก็น่าจะมีหลายๆคนที่มารอฟังอยู่ทาง
อ่ะ
Mr.Z แล้วก็ Triumph Kingdom นะคะ
อยากซาวเสียงจังเลยอ่ะ
ว่า
ไหนใคร ช่วยพูดหน่อยดิ
ใครอะไรล่ะเริ่มมาแล้ว
ไหนใครอยากดู Mr. C กับ Triumph Kingdom คะ
เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูจริงๆหลังจาก
เออเห็นไหม
Mr.Z Triumph Kingdom เธอไล่ line up ได้หรือเปล่า
จำได้
ก็จะมีอีกหลายศิลปินเนาะมีทั้ง
มี Leg and Friends
ใช่
แล้วก็มนทน and ฮาน่า
มอนโทนแอนฮาน่ามีพี่ฮิวโก้
ฮิวโก้ใช่แล้วก็
อีกหลายวง
อีกหลายวง
ที่เราจำได้ประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวรอดูอยู่ประจำเวที D2 กับจูจูนวีวีไปทั้งคืนเลยนะคะแต่ก็ดูเดินดูเวทีอื่นๆได้เนาะเพราะงานเรามีตั้ง5เวที D2 ตรงนี้
ใช่ก็
D1 อยู่ด้านหลัง
ตรงนู้น D3 สุดนู่นฟูมูอยู่ทางนี้แล้วก็เบเบสอยู่ทางนู้นนะคะ
ฟูมูลก็จะเป็นอะคูสติกใช่ไหมคะยังไม่ได้เดินไปดูเลยแล้วก็จะมีเวทีแรง
อะคูสติกใช่ค่ะ
D3 ตรงนู้น
ยังไง
มีแบบเบสเบสด้วยใกล้ๆทางเข้างานเหมือนกัน
ถ้าอยากดูวงไหน manage จัดการเวลาตัวเองดีๆเลยนะคะ
ใช่ ดู line up ได้ในเพจ Facebook Cat Radio นะคะหรือว่าจะเข้าเว็บไซต์ก็ได้
save มาไว้ในมือถือเลยก็ได้นะจะได้เปิดดูง่ายๆ
อือฮึ แล้วก็รอดูกันว่าวงที่เราชอบจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไง
อะไรเนี่ยไฟไหม้ปะ ตกใจกับอ๋อสโมก
ไม่ใช่ก็อาจจะเป็นเอฟเฟกต์หรือเปล่า
โอ้โห
วันนี้เรายังต้องขายของกันอยู่ไหมคะคุณวีเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วอะ
ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ใช่ก็คือ ที่บูธ Cat Radio นะคะเรามีเสื้ออะไรน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายขายและกระเป๋า
ใช่ เราก็เป็นลายใหม่ที่มี ที่ทำขึ้นเฉพาะงานนี้อะไรอย่างงี้ด้วยเป็นลายแบบสามมิติสีดำ
ใช่ ก็ลองไปดูเลือกซื้อกันได้แล้วอุ้ย และในเวลาเดียวกันนะคะ อาจูน
อุ้ยฉันชอบ
อ่ะ
มาก ฉันชอบเพลงยุคนี้แต่ว่าถ้าไม่อยาก
ซ้อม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 
เดี๋ยวอาจจะเห็นเรากับวีแบบไปอยู่แบบ
หน้าเวทีหรืออยู่ตามกลุ่มคนนะคะ
อะไรประมาณเนี้ยนะคะติดขอบเพราะว่าอยากเต้นแม่แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครยังลังเลอยู่จะเดินไปซื้อดีไหมเราคิดว่าเราน่าจะมีแบบแจกกันเป็นช่วงๆเนาะเพราะอย่างที่บอกว่ายังจะขึ้นมาอยู่
ใช่ถ้าเกาะติดเวทีนี้ดีๆเนี่ยพวกเราสองคนไม่ได้มามือเปล่าแน่นอนค่ะ
แล้วก็จะมีของมาแจกบ้างแบบเสื้อยืดหรือว่ากระโปรงเอ้ยไม่ใช่กระเป๋ามาแจกแต่ว่าความยาวในการโยนเราจะประมาณแบบ
กระเป๋า ได้แค่ข้างหน้านี้นะคะ
ปึ๊บ บางทีก็จะไม่เกินรั้วก็พยายามรอจังหวะกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวมีของมาแจกตลอดคืนนี้แน่นอนอ่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้วงดนตรีของเราพร้อมแล้วคนดูล่ะพร้อมหรือยังคะ
ฉันก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
พร้อมหรือยังคะ งั้นไปพบกับ Mr. Z feat.
Triumph Kingdom ค่ะ
Triumph Kingdom ค่ะ